กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะในช่วง MOST 4D ช่วงที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ ส่วนในวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกถึงโครงการกำจัดขยะชุมชนค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่ชุมชนธรรมดาเพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย เรากำลังพูดถึงเกาะสีชังกันอยู่ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะเป็นการร่วมมือกันระหว่างกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ โดยสำนักส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือว่าสสค่ะ ร่วมมือกับเทศบาลตำบลเกาะสีชัง แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ มีความมุ่งหวังที่จะอยากจัดการขยะในเกาะสีชังนี้ แล้วก็จัดให้เป็นพื้นที่พิเศษค่ะ จัดการขยะให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็มีในเรื่องของสุขาภิบาลที่ถูกหลักค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่อาศัยอยู่บนนี้จะมีสุขาภิบาล หรือว่ามีสุขอนามัยที่ดีขึ้น จากการกำจัดขยะที่ถูกต้องค่ะ ซึ่งขยะในแต่ละวันก็มากมายถึง 20 ตันต่อวันเลยทีเดียวอย่างว่าแล้วนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นก็จะยิ่งคนมากยิ่งขยะมากค่ะ มีการนำร่องใช้เทคโนโลยีทางกลและชีวภาพ หรือว่าเทคโนโลยี MBT เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการกำจัดขยะค่ะ ซึ่งถ้าโครงการนี้ได้ผลเป็นอย่างดี จะจัดตั้งให้เป็นชุมชนต้นแบบ แล้วก็นำไปสู่การจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพนำพาไปสู่สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นอีกด้วย ติดตามข่าวคราวแล้วก็เรื่องราวนี้เพิ่มเติมได้ใน MOST 4D วันนี้เลยค่ะ
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยสำนักส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยี ร่วมมือกับเทศบาลตำบลเกาะสีชัง และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี บริหารจัดการขยะชุมชนเทศบาลตำบลเกาะสีชัง อำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี เพื่อให้เกาะสีชังเป็นพื้นที่พิเศษ มีระบบการบริหารจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพ และถูกหลักสุขาภิบาล รองรับปริมาณขยะได้รวมกว่า 20 ตันต่อวัน โดยนำร่องการใช้เทคโนโลยีทางกลและชีวภาพ หรือเทคโนโลยี MBT เพื่อเป็นการจัดการขยะชุมชน 5 ตันต่อวัน คาดว่าผลสำเร็จของโครงการดังกล่าว จะนำไปสู่รูปแบบของการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของพื้นที่ ให้สามารถบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ปัญหาขยะปัญหาน้ำเสียปัญหาเรื่องมลพิษและอื่นๆเนี่ยมันเป็นความสำคัญอย่างยิ่งเพราะ short value chain ค่อนข้างสั้นนะครับถ้าไปพูดเรื่องอื่นเนี่ยมันยาว ในเรื่องการ บริหารขยะ มันก็ไม่ยาวเท่าไหร่ การบริหารน้ำเสียก็ไม่ยาวเท่าไหร่แล้วก็ ได้ผลเร็ว แล้วก็ใช้เทคโนโลยีไม่ได้ซับซ้อนอะไร เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่จริงๆก็คุยกันมานาน อย่างไรก็ตามพิธีลงนามร่วมมือในวันนี้ก็เป็น ก้าวสำคัญ เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมในการบูรณาการงานทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหา การพัฒนาในพื้นที่จังหวัด ก็คิดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะช่วยให้ ชีวิตท้องถิ่น เศรษฐกิจท้องถิ่น สังคมท้องถิ่น ประชาชนในพื้นที่ ได้รับประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม โครงการนี้น่าจะนำไปสู่การเพิ่มศักยภาพของพื้นที่ โดยเฉพาะเกาะสีชังจังหวัดชลบุรี ให้สามารถบริหารจัดการขยะ และก็จัดการสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพ และนำไปสู่การพึ่งพาตนเองในการบริหารจัดการขยะ แล้วก็กำจัดปัญหาในอนาคตอย่างยั่งยืน
ในส่วนเทคโนโลยีการบำบัดขยะมูลฝอยด้วยวิธีการแบบเชิงกลชีวภาพ เป็นอีกหนึ่งผลงานที่คิดค้นวิจัยพัฒนาทางด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ที่ผ่านการวิจัยและพัฒนามาเกือบ 10 ปี เป็นเทคโนโลยีที่สามารถปรับเสถียรภาพของขยะมูลฝอยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นเชื้อเพลิงขยะและปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งในปัจจุบันเทคโนโลยีนี้ถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลาย เพื่อจัดการขยะชุมชนทั่วประเทศ
วันนี้เกิดขึ้นได้แล้วในเรื่องของการที่จะนำเทคโนโลยีการจัดการขยะนะครับเอาไปใช้ประโยชน์บริเวณเกาะสีชังมหาวิทยาลัยบทบาทนะครับในเรื่องของการเป็นเจ้าของเทคโนโลยีเนี่ยจริงๆแล้วเทคโนโลยีในเรื่องของการ กำจัดขยะนะครับโดยใช้เทคโนโลยีบำบัดทางกลและชีวภาพเรากับกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเราเดินเคียงคู่กันมานะครับยาวนานนะครับในผ่านไม่ว่าจะเป็นผ่านเครือข่ายที่เป็นหน่วยงานในกำกับของกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีตั้งแต่ปี 2500 น่าจะเป็น 2552 ด้วยซ้ำไปนะครับที่เกาะเสม็ดก็ได้มีการนำเทคโนโลยีตัวนี้เอาไปใช้ ในการบริหารจัดการขยะอินทรีย์ในบริเวณเกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะครับหลังจากนั้นปี 56 นะครับที่เรากับกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีได้ไปตะลุยเกาะกันนะครับเกาะยาวน้อยจังหวัดพังงานะครับตอนนี้เกาะยาวน้อยเป็นโมเดลในเรื่องของการบริหารจัดการขยะใน แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นอุทยานทางทะเลเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากมี supply ในเรื่องของการบริหารจัดการขยะตั้งแต่คัดแยกจนถึงแปรรูปเป็นน้ำมันผมคิดว่าในอนาคตเกาะสีชังคงจะดำเนินรอยตามนะครับหรือมี เทคโนโลยีอื่นๆที่มีความใหม่และก็เหมาะสมกับบริเวณของเกาะสีชังนะครับมหาวิทยาลัยใช้เวลาในการคิดค้นเทคโนโลยีนี้มากว่า 10 ปีนะครับก็ยืนยันในเรื่องของ ผลสัมฤทธิ์นะครับแล้วก็ไปใช้ในหลายๆที่ก็หวังว่า ในส่วนขององค์ความรู้ที่เกิดจากการพัฒนาขึ้นเทคโนโลยีขึ้นใช้ในประเทศไทยเนี่ยจะใช้ช่วยแก้ไขปัญหาประเทศได้ไม่มากก็น้อยนะครับ
ไอ้ผมเองเนี่ยพยายามจะแก้ไขเรื่องนี้มันนานเหลือเกินแล้ว แล้วก็แม้แต่ในทะเลในขณะนี้นะครับ มันเป็นเรื่องอะไรของประเทศนะครับ เพราะเป็น center ในเรื่องขนถ่ายสินค้า โดยเฉพาะสินค้าเทกองเนี่ย ประเทศไทยจำเป็นต้องมีครับ เพราะเราจำเป็นต้องใช้ แล้วกระสอบเนี่ย bag เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับ ที่รัฐบาลพยายามบอกว่าให้ไปทางรถ ไม่มีหรอกครับ ผู้ประกอบการเข้าไปไม่ได้หรอก เพราะทางเรือนี่ต่ำที่สุด ขนถ่าย และสินค้าเทกองเนี่ยประเทศไทยเราส่งออกแป้งมัน เป็นอันดับหนึ่งในขณะนี้ นะครับ นำเข้าปุ๋ย โซดาถ่านหิน หนีไม่พ้นครับ
ทั้งนี้ผลสำเร็จของโครงการจะนำไปสู่รูปแบบของการส่งเสริมและเพิ่มศักยภาพของพื้นที่ ให้สามารถบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยบรรลุเป้าหมายให้เกาะสีชัง มีระบบการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพ ถูกหลักสุขาภิบาล รองรับปริมาณขยะได้รวมกว่า 20 ตันต่อวัน ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน สร้างรูปแบบการบริหารจัดการขยะแนวใหม่ อันจะนำไปสู่การพึ่งพาตนเองในการจัดการขยะได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด ซึ่งจะเป็นการขับเคลื่อนไปสู่การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืนต่อไป
ขอบคุณคุณสรนันท์เขื่อนเพชรนะคะสำหรับสกู๊ปดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานรวมถึงเกาะสีชังด้วยนะคะ ที่ยอมให้เรื่องของเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ แล้วก็นวัตกรรมต่างๆ นั้นเข้ามามีส่วนช่วยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน จะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งเรื่องของขยะที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ถูกนำมาใช้ทดลองในโครงการต้นแบบแบบนี้นะคะที่ในพื้นที่เกาะสีชัง ซึ่งแน่นอน ถ้าหากว่าโครงการในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จ นี่คือกลุ่มหรือว่าชุมชนตัวอย่างที่จะเป็นแม่แบบให้กับอีกหลากหลายพื้นที่อีกหลากหลายชุมชน ที่มีปัญหาเรื่องของปริมาณขยะด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เราจะมีการนำความคืบหน้ามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอย่างต่อเนื่องนะคะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ใน Most News ทั้งหมดค่ะ วันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วนะคะ เราสองคนทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ